สวัสดีครับ พบกับรายการหมอ Herb ชวน Health ใน episode ที่ หกสิบสอง แล้วครับ วันนี้ก็ผมหมอแบงค์นายแพทย์ธเนศ อมรพิทักษ์กูลนะครับ ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพรด้วย ก็คือช่วงเนี้ยเราสังเกตว่าฝนเนี่ยตกทุกวันเลยครับ ก็คือทั้งร้อนทั้ง ฝนเนี่ยก็จะมีโรคที่มากับไอ้ภาวะที่แบบเขาเรียกร้อนปะทะฝนนะครับ ที่เป็นโรคยอดฮิตเนี่ย คราวนี้มันมีโรคอะไรมั่ง เราก็วันนี้เราลองมาดู ผมก็จะลองสรุปโรคที่คนส่วนใหญ่จะเจอช่วงหน้าเนี้ย ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะ คนเราเนี่ย ที่เจ็บป่วยเนี่ย เพราะว่าจริงๆมนุษย์เราอ่ะเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะครับ พอเจออากาศที่แบบร้อนๆเย็นๆมั่งร่างกายก็จะปรับตัวไม่ทัน หรือว่าแล้วก็ทำให้ป่วยโดยเฉพาะคนที่ เหมือนสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงอยู่แล้ว หรือภูมิคุ้มกัน ไม่ค่อยแข็งแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะ พวกนี้อาการก็จะเป็นมากขึ้น ส่วนใหญ่โรคที่เจอได้ในช่วงหน้าฝนแบบเนี้ยก็คือพวกเขาเรียกติดเชื้อไวรัสนะครับ ก็คือเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนะครับ ทั้งไวรัสปกติแล้วก็ไวรัสโควิดด้วย แล้วก็ เขาเรียกอากาศเย็นชื้นเนี่ยกระเพาะอาหารระบบย่อยเนี่ยจะทำงานได้ไม่ดี ดังนั้นก็จะมีอาการท้องอืดมั่งจุกเสียดนะครับ หรือว่าบางคนถ่ายท้องไปเลยนะครับ แล้วก็มักจะเกิดเขาเรียกว่าระบบไหลเวียนเลือดไม่ดี ดังนั้น ดังนั้นก็จะมีอาการแบบหน้ามืด ก็คือเลือดเลี้ยงสมองไม่พอตาลายนะครับ แล้วก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากไอ้ระบบไหลเวียนเลือดที่เข้ามาเลี้ยงกล้ามเนื้อเนี่ยไหลเวียนเขาเรียกผิดปกติหรือทำงานน้อยลง นะครับ ซึ่งกลุ่มเสี่ยงที่แบบจะเจ็บป่วยได้ง่ายเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะแบบคนที่วัยเกษียณหรือคนที่มีโรคประจำตัวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าคนที่แบบเป็นวัยรุ่นหรือวัยทำงานเนี่ยหลายคนก็ป่วยได้ง่ายๆช่วงนี้ครับ ก็คือถ้าเกิดดูแลตัวเองไม่ดีนะ อย่างที่เจอบ่อยๆ ก็คือพฤติกรรมบางอย่างที่คนที่เป็นวัยรุ่นหรือคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยถ้าทำแล้วมักจะเจ็บป่วยง่าย เจ็บป่วยบ่อยๆ ก็คืออย่างแรกนะครับ คือนอนดึก ก็คือกลุ่มนี้จะพักผ่อนไม่เพียงพอ หลายคนก็แบบเหมือนติดซีรีส์มั่ง ไปเล่นเกมอะไรช่วงกลางคืนดึกๆดื่นๆมั่งนะครับ เราก็ไม่นอน ดังนั้นร่างกายก็จะฟื้นตัวได้ช้า กลุ่มที่สองก็คือพวกทานนมเนย ก็คือทานอาหารมันๆหวานๆนะครับ พวกทานนมเนยชีสกะทิ หรือว่าพวกซีฟู้ด พวก น้ำแข็ง พวก ชานมไข่มุก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าของหมักดองบ่อยๆ กลุ่มนี้ก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้แย่ลงนะครับ ตัวอย่างง่ายๆที่เห็นชัดเป็นรูปธรรมก็คืออย่างคนที่ ติดโควิดแล้วเสียชีวิตเนี่ย ปัจจัยเสี่ยงมากๆอีกอย่างนึงคือเป็นเบาหวาน คือมีน้ำตาลในเลือดเกินนะครับ จริงๆก็คือการทานไอ้ของหวานหรืออาหารที่มีน้ำตาลก็จะเสี่ยงทำให้ติดเชื้อไวรัสได้ในช่วงเวลานี้ กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่แบบเกิดมาภูมิคุ้มกันก็ไม่ค่อยแข็งแรงนั่นแหละแรกอยู่แล้ว กลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มที่แบบอย่างหลายท่านทราบคือมีโรคประจำตัว เช่นเป็นภูมิแพ้มั่งเป็นหอบหืดมั่ง กลุ่มเนี้ย ก็ต้องดูแลสุขภาพช่วงหน้าฝนเนี่ยดีเป็นพิเศษจากเดิมด้วย คราวนี้สาเหตุที่เราพบได้บ่อยๆมากที่สุดเลยก็คือเจ็บป่วยจากอาหารการกินครับอันนี้เป็นอย่างแรกที่ต้องดูแลเลย เพราะว่าแบบจากประสบการณ์ที่แบบเจอคนเจ็บป่วยมาเยอะๆเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย บอกว่าเจ็บป่วยเนี่ยเพราะว่าการกินอาหารที่ผิดประเภทนะครับหรือว่าการกินอาหารที่มีประโยชน์น้อยเกินหรือการกินผิดเวลาหลักๆก็มาจากสามอย่าง คราวนี้ ก็บอกเลยว่าถ้าเกิดเราดูแลเรื่องอาหารไปด้วยเรื่องสมุนไพรไปด้วยเนี่ยก็คือจะทานสมุนไพรที่มีประโยชน์แล้วก็ กินอาหารได้ดีได้ถูกประเภทเนี่ยเราไม่กินของที่ทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ยร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นได้จริงๆฮะ อย่างตอนเนี้ยด้วยสภาพอากาศที่เย็นนะครับเย็นมั่งร้อนมั่งชื้นมั่งเนี่ยสมุนไพรที่ใช้ในการกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้ดีเนี่ย ก็จะเป็นสมุนไพรที่ออกไปทางรสเผ็ดนะครับเพราะกลุ่มนี้ทำให้เลือดลมมันไหลเวียนสะดวกแล้วมัน ช่วยทำให้ปอดแข็งแรงช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยดังนั้น ถ้าเกิดมีอาการพวกท้องอืดท้องแน่นเนี่ย หรือว่าแบบเวียนหัวนะครับเกิดจากระบบไออาการอะไรทั้งหลายแหล่ร้อยแปดเนี่ยที่เกิดจากระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีเนี่ยกินของเผ็ดจะช่วยได้ คราวนี้เนี่ย ของเผ็ดอะไรที่มักจะช่วย คิดง่ายๆก็คืออาหารสมุนไพรที่ใส่ในต้มยำนั่นแหละครับ จะช่วยได้ดีเช่นอะไรเช่นขิงนะครับลดอาการท้องอืดช่วยขับลม แล้วตัวนี้ยังลดระดับน้ำตาลในเลือดอ่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็มีข่าข่าเนี่ยช่วยเรื่องอาการหวัดอาการไอแก้ปวดหัวได้หรืออย่างมะกรูดเนี่ยช่วยเขาเรียกช่วยอาการหน้ามืดเป็นลมเวียนหัวใจสั่นได้นะครับหรืออย่างพริกไทยตัวนี้ช่วยกระตุ้นการย่อยอาหารได้ดี ช่วยลดไข้เขาเรียกแก้หวัดในกรณีที่เป็นหวัดชนิดที่ไม่มีไข้แต่ปวดเมื่อยเนื้อตัวเป็นหลักตัวนี้จะช่วยได้นะครับ คราวนี้ หลายคนอาจจะถามมาว่าอ้าวแล้วโรคที่มากับหน้าฝนส่วนใหญ่มันจะเป็นอะไร จริงๆมันมีเยอะมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะไอ้แต่ตอนนี้ที่แบบฮอตฮิตเลยก็คือพวกกลุ่มเชื้อไวรัส นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบหวัดธรรมดา ไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกนะครับหรือแม้แต่โควิด สิบเก้า เนี่ย ก็จะระบาดง่ายๆหน้านี้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะป้องกันเวลาเราออกนอกบ้านเนี่ยเราใส่หน้ากากจริง แต่เวลาเรากลับเข้ามาในบ้านเนี่ยรับรองได้ว่าไม่มีใครใส่หน้ากากตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่ ดังนั้นสิ่งที่จะป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อเนี่ยในบ้านเนี่ยไม่ใช่หน้ากาก เพราะว่าคราว เพราะว่าถ้าดูสถิติเนี่ยคราวนี้ส่วนใหญ่จะพบว่าคนที่ ติดโควิดเนี่ยกลับไปบ้านแล้วทำให้ติดทั้งบ้านนะครับ แต่ตอนดังนั้นตอนนี้สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องหน้ากากใครๆก็รู้ละแต่ว่าเป็นภูมิคุ้มกันของเราต่างหากที่จะทำให้แบบเราปลอดภัยไม่ติดเชื้อไวรัสเพราะว่าเวลาหน้าฝนเนี่ยเชื้อโรคเนี่ยรวมทั้งเชื้อไวรัสทุกอย่างจะแข็งแรงขึ้น ติดง่ายกว่าเดิมแต่รักษายากขึ้น คนเลยเวลาเข้าหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยเลยมักจะเสียชีวิตมากกว่าหน้าร้อน โดยเฉพาะคนที่อายุห้าสิบปีขึ้นไป หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเออตัวเองฉีดวัคซีน ไข้หวัดไปละนะครับไม่ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่หรือวัคซีนโควิดแล้วปลอดภัย แต่จริงๆมันอาจจะไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะอย่าง ไวรัสเนี่ยมันมีเป็นหมื่นๆเขาเรียกหมื่นๆเป็นแสนๆชนิดมันกลายพันธุ์ไปได้เรื่อยๆจำนวนชนิดมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆ นะครับทำให้วัคซีนทุกชนิดแหละ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือวัคซีนโควิดที่เคยใช้ได้ผลเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ผลในเวลาที่ผ่านไป ด้วยเหตุนี้อะครับเพราะไข้หวัดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็เลยไม่ใช่วัคซีนที่แบบ เขาบังคับฉีดกันทุกคนเหมือนวัคซีนอื่นๆที่เราฉีดกันตั้งแต่เด็กครับ เพราะว่าเทียบประสิทธิภาพกับราคาที่ราคาค่าค่าวัคซีนแล้วเนี่ย ยังไม่คุ้มราคานะครับเขาเรียกมันมีเขาเรียกภาษาวิชาการเขาเรียกยังไม่คุ้มค่า ไม่เหมือนกับวัคซีนที่เราฉีดพวกใช้พวกไอหัดไอกรนบาดทะยักพวกนั้นคุ้มนะครับดังนั้นตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงหน้าฝนเนี่ยก็คือต้องขยันดูแลภูมิคุ้มกันของตัวเราเองเนี่ยให้แข็งแรงทุกวัน จะบอกว่างานนี้เนี่ยไอ้ภูมิคุ้มกันของตัวเราเนี่ยไม่มีใครช่วยใครได้นะครับ ก็คือภูมิคุ้มกันใครภูมิคุ้มกันมันจะ จะแข็งแรงหรือจะเจ็บป่วยจะเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่าก็อยู่ที่ภูมิคุ้มกันของเราทั้งนั้น คราวนี้สาเหตุหลักๆที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอนะครับเบอร์หนึ่งเลยก็คือ เกิดจากผลไม้ที่เขาเรียกว่า เครื่องเขาเรียกอาหารเครื่องดื่มหรือผลไม้ทุกอย่างที่มีรสหวาน นะครับเพราะว่าพวก อาหารเครื่องดื่มเหล่านี้รวมทั้งผลไม้ที่ว่านี้ จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแย่ลงก็ทำให้เราติดเชื้อ หวัดเชื้อไวรัสทุกชนิดเชื้อโควิดได้ง่ายเวลาติดแล้วเนี่ยเราจะป่วยได้ง่าย แล้วก็หายได้ช้าเพราะว่าน้ำตาลในพวกนี้พอเข้าไปสู่ร่างกายเนี่ยจะทำให้เม็ดเลือดขาวเราอ่ะไม่ทำงานไปประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง อย่างมันมีคนเคยทดลองว่าถ้าเกิดเราสมมติเรากินอ่ะกินทุเรียนหวานๆเข้าไปแล้วไปเจาะเลือดดู เม็ดเลือดขาวนะครับซึ่งเม็ดเลือดขาวปกติจะทำหน้าที่แบบ ดักจับเชื้อโรคเนี่ยจะหยุดทำงานเลยแม้ว่าเชื้อโรคจะวิ่งผ่านหน้าไปก็ตาม นะครับซึ่งปกติถ้าวิ่งผ่านหน้าไปมันจะต้องไล่จับนะครับไล่ไล่ทำลายเชื้อโรค ดังนั้นถ้าเกิดเราสมมติเราเผลอไปกินไอ้ของหวานอาหารเครื่องดื่มหรือน้ำผลไม้ที่มีน้ำตาลแล้วเรามีเชื้อ ไวรัสเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราจะป่วยทันทีเลยเพราะเชื้อโรคอ่ะมันจะเพิ่มจำนวนขึ้นได้เรื่อยๆเร็วนะครับเต็มไปหมดเลย เพราะว่าภูมิคุ้มกันเราไม่ไม่ทำหน้าที่ของมันนั่นเองครับก็เปรียบเทียบง่ายๆถ้าเม็ดเลือดขาวเนี่ยเป็นยามนะครับเชื้อโรคก็เหมือนกับขโมยที่บุกเข้าร่างกายตลอดเวลา แต่ว่าที่ผ่านมาที่เราไม่ป่วยเพราะว่ายามเราเนี่ย จับขโมยได้ตลอดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งยามเราขี้เกียจทำงานหลับยามมั่งเพราะว่า จากการที่เรากินพวกน้ำตาลมากเกินไปเนี่ย เอ่อพวกขโมยพวกนี้ก็จะขโมยของในบ้านก็คือทำให้เราติดเชื้อหวัดแล้วก็ป่วยได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของ ของน้ำตาลในอาหารกับเครื่องดื่มก็คือจะทำให้เส้นเลือดหัวใจตีบ เพราะว่าน้ำตาลทุกชนิดรวมทั้งน้ำตาลในผลไม้เนี่ยจะทำให้เลือดเนี่ยมันข้นหนืดเหมือนน้ำเชื่อม คิดง่ายๆถ้าคิดไม่ออกว่าถ้าเกิดเรากินไอ้น้ำตาลไปจะเป็นไงเราก็ไปดูไปตักน้ำเชื่อมมาสักอันหนึ่งแล้วลองเทมันจะเหนียวหนืดเลยนะครับ ดังนั้นพวกนี้ก็จะเสี่ยงหัวใจวายเฉียบพลันได้โดยที่ไม่มีหลายคนก็ไม่ต้องบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอาการเตือนใดๆทั้งสิ้น แล้วปรากฏว่าเหมือนกับสุขภาพแข็งแรงทำนู่นทำนี่มีแรงกระชุ่มกระชวยอยู่ดีๆ อยู่ดีหัวใจวายเฉียบพลันไปเลยนะครับจากเส้นเลือดหัวใจตีบแล้วเราไม่รู้ตัว คราวนี้ การทานผักผลไม้เนี่ยหลายตัวก็เพิ่มภูมิคุ้มกันได้ได้บางส่วนนะครับ คือถ้าเทียบกับสมุนไพรที่ใช้เป็นสูตรและสมุนไพรที่ใช้เป็นสูตรมันเพิ่มภูมิคุ้มกันอะไรได้ ได้ดีกว่าได้ได้เขาเรียกได้สมบูรณ์แบบมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกเป็นผักหรือผลไม้บางอย่างก็ช่วยได้บ้างเพียงแต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่กินแต่ว่าก็จะอยู่ตรงกลางก็คือดีกว่าไม่กินเลยแต่ว่ายังสู้พวกสมุนไพรเป็นเป็นสูตรไม่ได้ คราวนี้ถ้าแนะว่าถ้าจะกินเป็นสูตรเป็นผักผลไม้อะไรเพิ่มเนี่ยก็แนะนำเป็นผักที่แบบ ก็เรียกว่าเป็นพืชที่มีรสเปรี้ยวเช่นพวกกลุ่มมะนาวกลุ่มนี้จะเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ดีครับ แต่ว่ามันมีข้อห้ามเหมือนกันก็คือห้ามคนไหนที่มีปัญหากรดไหลย้อนหรือกระเพาะอาหารเป็นแผลเนี่ยก็ไม่ควรจะกินเพราะว่าจะเป็น อาการพวกนี้จะเป็นมากขึ้น นะครับหลายคนถ้าเกิดกินแล้วท้องอืดเนี่ยกินกินมะนาวเนี่ยแล้วท้องอืด ก็อาจจะผสมน้ำขิงลงไปด้วยครับก็จะทำให้กินง่ายขึ้นไม่ท้องอืดนะครับ สำหรับผลไม้เนี่ย โดยทั่วไปก็จะไม่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันเหมือนกับพวกผักนะครับ แต่ว่าปัญหาคือกลายเป็นมันโอกาสที่ลดภูมิคุ้มกันมันจะมากกว่าเพราะว่าผลไม้ส่วนใหญ่จะมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบ ครับยิ่งอันไหนผลไม้อันไหนมีน้ำตาลเยอะยิ่งสุกเยอะก็คือจะกินแล้วยิ่งแย่นะครับเพราะหลายเพราะน้ำตาลอย่างที่ว่าเป็นอาหารของเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสครับ สังเกตง่ายๆว่าเวลาเป็นหวัดเนี่ยหลายคนบอกว่า เออสังเกตว่าเวลาเป็นหวัดหลายคนกินน้ำมะนาวแล้วอาการดีขึ้น แต่ถ้ากินน้ำส้มปุ๊บทั้งที่น้ำส้มเนี่ยมันมีรสเปรี้ยวด้วยแล้วก็แต่ว่ามันมีความหวานของน้ำตาลด้วย กลายเป็นว่าไอเสมหะจะเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยเชื้อไวรัสจะโตดีกว่าเดิมนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากกินอาหารเสริมกินอาหารแบบช่วยเสริมภูมิคุ้มกันเราเข้าไปด้วยเนี่ย ก็ให้ดื่มน้ำมะนาวครับอาจจะผสมขิงลงไปด้วยแต่ว่าพยายามเลี่ยงผลไม้รสหวานก็จะดีกว่า ครับ อ่าโอเค อันนี้มีคำถามมีผลไม้ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันไหมคะ อ่าแนะนำว่า อย่าพยายามหาผลไม้ทานเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันเลยครับ เอาเอาเป็นว่ากินไปแล้วอย่าให้มันลดภูมิคุ้มกันยังง่ายกว่าเลยฮะนะครับจริงๆก็คือผลไม้ถ้าจะกินก็คือ ก็คือเขาเรียกกินผลไม้ที่ไม่บวกไม่ลบคือไม่มีผลคือคือไม่ได้เพิ่มภูมิคุ้มกันแต่ว่าไม่ทำให้ภูมิคุ้มกันลดลง ก็เช่นอะไรที่แบบไม่มีรสหวานนะครับเช่นแก้วมังกรนะครับ หรือว่ามะม่วงมะม่วงเอามะม่วงดิบนะครับไม่เอามะม่วงสุก อย่างเงี้ยก็ก็จะก็จะดีกับร่างกายดีกับภูมิคุ้มกันมากกว่า นะครับ โอเคมีคำถามจากทางบ้านอีก ดีเออดีดีครับสวัสดีครับขอแชร์ต่อครับยินดีเลยครับนะครับได้แชร์เราเป็นประโยชน์ กับคนที่ดูด้วยนะครับโอเค อ๋อแล้วก็วันนี้คนที่ ลืมแจ้งไปนิดนึงนะครับวันนี้คนที่ กดคอมเมนต์นะครับมาในไลฟ์แล้วหรือกดแชร์เนี่ย ก็ทางเราก็จะมีไอเจลแอลกอฮอล์นะครับผสมเจลแอลกอฮอล์ธรรมดาไม่พอก็จะผสมโสมด้วยนะครับก็จะทำให้มือเนี่ยมันไม่แห้งไม่นุ่มลื่นนะครับก็มีโสมแดงอายุหกปีด้วย เป็นส่วนประกอบนะครับก็ส่งให้ถึงทางบ้านฟรีนะครับ สำหรับคนที่คอมเมนต์คนที่กดแชร์นะครับ โอเคสำหรับวิธีป้องกันดูแลตัวเองช่วงนี้อ่ะหลายคนรู้ละเมื่อกี้ที่ผ่านมาแต่คราวเนี้ย ถ้าวิธีให้จำง่ายๆว่าจะป้องกันจะดูแลตัวเองช่วงนี้ยังไงอย่างแรกคือถ้าโดนฝน นะครับให้รีบอาบน้ำสระผมนะครับเช็ดตัว ก็คือเน้นดูแลส่วนที่เป็นจุดอ่อนของมนุษย์เราก็คือถ้า ส่วนนี้เปียกส่วนนี้ชื้นเราจะเป็นหวัดง่ายคืออะไรหนึ่งกระหม่อม ก็คือต้องเน้นดูแลกระหม่อมสองดูแลต้นคอนะครับ สามดูแลเท้าก็คือต้องให้ทั้งสามส่วนเนี่ยถ้าเปียกถ้าแฉะต้อง ต้องอาบน้ำนะครับสระผมเช็ดตัวเช็ดให้แห้งให้หมดนะครับ อย่าให้ลมแอร์หรือพัดลมเนี่ยโดนร่างกายโดยตรงคือหลายคน บอกว่าร้อนก็เอาลมแอร์พัดลมลงหัวลงร่างกายโดยตรงเนี้ยก็จะป่วยไม่สบายง่ายๆนะครับ แล้วก็ช่วงนี้พยายามดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำขิงที่ไม่ผสมน้ำตาลนะฮะ ซึ่งซึ่งอันนี้จะเป็นวิธีดูแลทั่วๆไปแต่ถ้าเราจะแบบจะเน้นเสริมภูมิคุ้มกันช่วงหน้าฝนแบบเห็นผลจริงจังเลยนะครับไม่ใช่แบบพูดตามทฤษฎีอย่างเดียวแต่เอาไปทำจริงมันช่วยอาจจะช่วยได้แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะเอาผลแบบช่วยได้เก้าสิบช่วยได้ร้อยเนี่ย ก็แนะกินสมุนไพรเพิ่มภูมิคุ้มกันโดยตรงจะแบบจะเห็นผลดีกว่าครับเพราะอย่างผมผมเองเนี่ยผมก็กินพวกนี้เป็นประจำเพราะว่าจะไม่แค่เอาไปดูแลเรื่องอาหารการกินอย่างเดียวเพราะว่ามันจะได้ผล คือถ้าเกิดมันติดหวัดจริงๆมันติดง่ายนะครับมันอาจจะช่วยเราได้มากแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรากินสมุนไพรเสริมไปเนี่ยเรามั่นใจว่ามันช่วยเราได้เก้าสิบช่วยเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งคนที่แบบกินสมุนไพรเพิ่มภูมิคุ้มกันเป็นประจำจะช่วยเหมือนป้องกันไม่ให้เราป่วยจากเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียที่เข้าสู่ร่างกายนะครับ อย่างตัวอย่างสมุนไพรที่ที่ผมมักจะใช้นะครับ เพราะว่าช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ดีก็จะมีหกอย่างด้วยกันก็คือจะมีเห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือเนี่ยช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายด้วยช่วยในการฆ่าเชื้อไวรัสที่ทำให้ป่วยเป็นหวัดได้ด้วย ตัวที่สองคือเจียวกุหลานเจียวกุหลานเนี่ยช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่มักมาพร้อมกับเชื้อไวรัสหวัดคือเวลาคนเราเป็นหวัดเนี่ย มันมักจะไม่ใช่หวัดอย่างเดียวไม่ใช่เชื้อไวรัสอย่างเดียวจะมีเชื้อแบคทีเรียเข้ามาทำให้เราป่วยพร้อมกันด้วยนะครับจริงๆมันก็เลยใช้ตัวเจียวกุหลานเนี่ยผสมลงไปด้วยมันก็จะช่วยครอบคลุมเชื้อแบคทีเรียด้วยตัวที่สามคือใบหม่อนใบหม่อนเนี่ยช่วยในการล้างสารพิษ ล้างพวกเชื้อโรคเชื้อไวรัสเนี่ยที่ตกค้างในร่างกายคือหลายคนเนี่ยเหมือนจะเป็นหวัดจะเป็นหายหายก็ไม่หายหายก็หายไม่เต็มร้อยเดี๋ยวก็เป็นอีกเพราะว่าพวกนี้มีเชื้อไวรัสตกค้างในร่างกาย ตัวนี้ก็จะช่วยในการล้างในการกำจัดเชื้อไวรัสที่ แอบอยู่ตามอวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ยเราออกให้หมดก็จะลดโอกาสที่ ป่วยลดลดโอกาสที่ติดเชื้อไวรัสได้ ตัวที่สี่ก็คือชะเอมเทศชะเอมเทศเนี่ยช่วยในการขับพวกน้ำมูกนะครับในโพรงจมูกนะครับซึ่งน้ำมูกพวกนี้เป็นแหล่งเพาะเชื้อไวรัส แล้วก็สองตัวสุดท้ายคือ ขิงกับว่านหางจระเข้ตัวนี้ช่วยในการขับพวกเสมหะในปอดซึ่งเป็นที่อยู่ของ เชื้อพวกเชื้อไวรัสเนี่ยออกจากร่างกายด้วย นั้นถ้าเกิดคนไหนเนี่ยหรืออย่างผมเองเนี่ยที่กินไอ้สมุนไพรหกอย่างเนี่ยเป็นประจำเป็นสูตรสมุนไพรเนี่ย มาช่วยอาการทั้งหมดสามอย่างก็คืออย่างแรกก็คือช่วยทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงที่ป่วยยาก อย่างที่สองคือช่วยในการฆ่าเชื้อไวรัสหวัดแล้วก็เชื้อโรคอื่นๆเช่นพวกเชื้อแบคทีเรียทั้งหลาย นะครับอย่างที่สามถ้าเกิดเราทำแบบนี้กินไปครบ ทุกอย่างละ แต่เกิดพลาดท่าป่วยขึ้นมาเนี่ย ก็จะช่วยทำให้หายเร็วกว่าเดิมนะครับช่วยทำให้มันกำจัดเชื้อโรคที่แอบแฝงในร่างกายได้หมด ร่างกายก็จะฟื้นตัวเร็วนะครับคนที่กินสมุนไพรสูตรที่ว่าเป็นประจำก็จะเขาเรียกจะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงที่จะไม่ติดเชื้อง่ายไม่ป่วยง่าย ยิ่งถ้าเกิดคนไหนเนี่ยกินเป็นประจำแล้วยังออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกครับ โอเคมีคำถามอะไร ไหมโอเค ครับ อ่าครับอ่าก็เมื่อกี้ พี่ดีชนานานะครับก็ก็บอกว่าจะ เอ่อบอกว่าเอออ่านว่าดูรายการแล้ว สนใจนะครับก็เห็นว่ามันสาระความรู้ก็จะแชร์ต่อยังไงก็ขอบคุณพี่ดีชนานานะครับ ที่ที่แชร์ความรู้นี้ต่อให้ให้หลายท่านได้รับทราบ ครับโอเค คราวนี้ทางทีมงาน ไม่มีอะไรแล้วเนอะโอเคครับก็ก็หวังว่าไอ้ที่พูดไปเนี่ยจะเป็นเกร็ดความรู้สุขภาพที่ จะช่วยในการดูแลตัวเองได้ดีนะครับ ก็ ก็หวังว่าจะเอาไปทำกันนะครับคราวนี้ก็อย่าลืมติดตามรายการหมอ Herb ชวน Health ได้นะครับได้ทุกวันศุกร์เวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมง ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องอะไรหรือใครมีคำถามหรือว่าใครมีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ได้ครับ ครั้งหน้าเราจะได้มาแชร์ความรู้สุขภาพกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานนะครับ วันนี้ผมก็หมอแบงค์นายแพทย์ธเนศ อมรพิทักษ์กูลก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ